พ่อเลี้ยงเสียแล้วบ่ได้มีไผบ่อยู่หั่นฮะ
มีแต่แม่
แม่แท้ๆบ่
มีแต่แม่เลี้ยงแหละ
แม่เลี้ยงคือกันหั้นแหล้ว
แม่เลี้ยง
อ๋อ อันนั้นก็แม่เลี้ยงคือกัน
แม่คิงอยู่นำข่อยพี่แม่คิง
โอ้ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คน พ่อแม่พี่น้อง ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเชียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย มาพบมาเจอกับบ่าวเชียงน้อยมื้อนี้พี่น้องเนาะ บ่าวเชียงน้อยก็มาบ้านลำพันพี่น้อง เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตเฮาอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ก็มากับทีมงานเนาะ มื้อนี้กับพี่น้องเอ๋ย พอดีผ่านมาก็แวะเข้ามาเล่นนำประตูโลอีกก่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะ เป็นจั่งใดพี่น้องเนาะ บ่ได้เข้ามาหาเพิ่นก็ถือว่านานเลย บ้านเฮือนซานเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ๋ย เพิ่นก็อยู่นี่แหละ ว้า เพิ่นคูนขึ้นคักแล้วพี่น้องเอ๋ย บาดนี้เนาะ แต่ก่อนนี่ก็เป็นโศกเป็นเหวพี่น้องเอ๋ย เพิ่นแหละ เพิ่นขุดนำไฮ่นาของเขาเจ้าเพิ่นได้เอามาถมเนาะ ตอนนี้ก็สำเร็จไปด้วยดีแล้ว บาดนี้พี่น้องมาก็ถือว่าสมบูรณ์แล้ว หม่องให้อยู่ให้กินเพิ่นก็อยู่ข้างล่างเพิ่นแหละพี่น้องเนาะ คุถังกะละมัง มีถ้วยมีบ่วงเลยพี่น้อง เฮ็ดกินอยู่ข้างล่าง ใครกลัวแต่ก่อนหน้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวเสียงสิขึ้นไปถามเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ๋ยเนาะ เป็นจั่งใด สบายดี
สบายดี
อ๋อ บัดนี้มาคือมีอันลูกสาวบ่พ่อ
โดย
อ๋อ โดย โดย โดย
สาวเพิ่นนั่นที่หัวนั่นเขาเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ได้มาหาเนาะ เพิ่นก็ไปอยู่นำคนอยู่ตั้งแต่น้อยๆ พู้น
โดย
นี่แหละบัดนี้นะ มีผู้นั่นเว้า ผู้นี้เว้า เพิ่นว่าพ่อนี่บ่สำบาย พ่อโชยเพิ่นมา
เอ้า เจ้าบ่สบายบ่เดี๋ยวนี้นะ
โดย
เอ้า เป็นแต่หึงนะบ่พ่อ
ได้เป็นทิตย์แล้ว
ไปหาหมอหาหยังอยู่บ่
ไปอยู่หาแพทย์ในบ้านนี่แหละ เขาเจ้าบอกว่านั่นดอก บ่เป็นธรรมดา ธรรมดาก็ซื้อยาซื้อหืดแล้วกิน
โดย ซื้อ ตอนนี้กินยากินหยังอยู่
โดย
โดย โดย
มันเจ้ามันนั่นหลาย เฮ็ดเวียกหลาย มันเส้นเจ้ามันนั่น เจ็บเส้นเจ็บเอ็นเขาว่า
เฮ็ดเวียกเก่งเนาะ แม่นแหละ บ่พักผ่อน ไปหาแยกแรงบ่เดี๋ยวนี้กะ
ไปอยู่ก็ไปได้ บ่ได้ว่าบ่ได้ไป ไปคู่มื้อแล้วก็ไปได้ หามาเปลี่ยนมาแลกมาขาย พอได้ไปขายตัวเองนั่นแหละ
โดย โดย
บ่ไปเฮาผัดบ่ได้กิน บ่ทันก็คือผ่านมาอะไรคือเห็น
เนาะ เฮาก็บ่ได้เข้ามาหาเจ้าก็ โอ้ หึงเติบอยู่เลย
โดย
ตั้งแต่พุ้นแหละ แต่ได้เฮ็ดเฮือนแล้วน่ะก็บ่ได้เข้ามาเลยเนาะ
ว่า
โดย โดย
พวกมาหาเฒ่าน่ะ ไผพวกใดครับ
ໃສອ້າຍລາວໄປໃສຊັ້ນ?
ໄປນຳພວກນັ້ນເລີຍ ພວກເຂົາກໍປັບມາບໍ່ເອົາ ມື້ນີ້.
ອໍ ທີ່ອັນຢູ່ຂ້າງເຮືອນນັ້ນ ພີ່ໜິງຫັ້ນບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ.
ເພິ່ນເປັນຫຍັງອ້າຍນັ້ນນະ?
ຈັກມັນເປັນຈັ່ງໃດ ມັນເປັນແບບວ່າມັນຄືເບິ່ງວ່າຄົນເຮັດ ກໍບໍ່ແມ່ນຄົນເຮັດ ກໍໄປເບິ່ງນຳມົດນຳໝໍ ນຳສິນນຳທຳ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນວ່າຜິດຮີດຜິດຄອງ.
ເຮົາກະເຫັນຢູ່ເພິ່ນກຸມອີ່ຫຍັງສັກຢ່າງປະມານນີ້ແຫຼະ <laughs> ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ແວະເຂົ້າຖາມເພິ່ນ.
ເທື່ອຄັນລາວເປັນຫາ ອໍ ລາວເປັນລາວຂຶ້ນເທື່ອໃດ ມັນເປັນແບບນັ້ນໂລດ.
ໂດຍ
ແລ້ວກໍຜູ້ໜຶ່ງອີກນ້ອງລາວຫາ ມັນສອງຄົນເປັນຄືກັນ. ໝໍນີ້ຫັ້ນບໍ່ແຮງປານນີ້ ໝໍຜູ້ນ້ອງບໍ່ເປັນແບບນີ້ ບໍ່ໄຫ້ບໍ່ຮ້ອງ ໝໍນ້ອງມີແຕ່ຈົ່ມກັບຈົ່ມ ເວົ້າແລ້ວບໍ່ຟັງບໍ່ໄດ້ວ່າຊັ້ນເສຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ຫາຢູ່ຫາກິນຄືເກົ່າບໍ່ດຽວນີ້ກະ?
ໂດຍ ໂດຍ ຄືເກົ່າແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ໄປນັ້ນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເທື່ອກໍເຂົາໄປແລ້ວກໍຢາ
ຮັບຈ້າງກ່ຽວເຂົ້າກ່ຽວຫຍັງນຳບໍ່ດຽວນີ້ກະ?
ໂດຍ ໄປກ່ຽວເຂົ້າຍັງບໍ່ໄດ້ແລ້ວດິ. ຢູ່ວານອີກ ເຂົາກໍເຂົ້າມາແລ້ວ ໂອ້ຍ ແລ້ວກໍເບິ່ງເອົາແລ້ວເຮີ້ຍວ່າ ໂດຍ ໄປບໍ່ໄດ້ລອດແລ້ວວ່າ ເອົານັ້ນກ່ອນ ເຮົາປົວໂຕເຮົາອີກກ່ອນ.
<coughs>
ເຂົາກໍມາຖາມເປັນຈັ່ງໃດ ໝູ່ກໍໃຫ້ ໂດຍ ໝູ່ເຂົາມາຫາ ເຂົາກໍເອົາເງິນໃຫ້ຊື້ຢາກິນ. ເອົາມາຊື້ຢາ ໂດຍ ແກ້ປວດ ຢານັ້ນເອົາ ຢາເຈັບເສັ້ນເຈັບນັ້ນ ຄືແພດ
ຢາແກ້ປວດແກ້ຫຍັງນີ້ບໍ່? ໂດຍ
ຢາ ໂດຍ ທຸ່ມຢານັ້ນແຫຼະ ຢາດີໄຂ້ດີສຽງແດ່ ກິນໄປ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຕາມແພດເຂົາເຈົ້າວາງໃຫ້ຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ ອ່ະເນາະ.
ມັນມີແພດກັບບ້ານເດ້.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ນາງໝໍເພິ່ນ.
ໂດຍ ເປັນມາໄດ້ອາທິດໜຶ່ງແລ້ວ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ອັນນີ້ນັ້ນ ອັນລູກສາວແທ້ໆເດ້ບໍ່ພໍ່ນີ້ນະ?
ນ້ອງຂອງຜູ້ນັ້ນນັ້ນແຫຼະ ມັນຄົນຫ່າງກັນ.
ອໍ ນ້ອງຂອງອ້າຍທີ່ຢູ່ນຳເຈົ້າຫັ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂດຍ ເຈົ້າຊື່ຫຍັງລະ?
ຊື່ຂາວ.
ຊື່ຂາວເນາະ. ໂດຍ ອາຍຸຈັກປີແລ້ວຕອນນີ້ຮະ?
18 19.
18 19.
ມັນຄົນຮັກຄົນຍອດ. ມັນ ຕະກີ້ແມ່ລາວ ແມ່ລາວຖືພາແລ້ວແມ່ລາວກິນຢາຄຸມ. ບໍ່ຮູ້ຈັກວ່າຖືພາຜູ້ນີ້ກິນຢາຄຸມ ໂດຍ ຈົນເຖົ້າໄປແພດ ລາວເປັນເຈັບໃນທ້ອງ ລາວຈຶ່ງໄດ້ເອົາໄປກວດນຳແພດ. ແພດເລີຍວ່າ ບຸນທີ່ຈະມາທັນ ບໍ່ຈະບໍ່ມາທັນ ຈັກຊິໄດ້ເຈົ້າ ຈັກຊິໄດ້ລູກເຂົາ ລູກນີ້ບໍ່ໄດ້ ເຂົາຊິໄດ້ແຕ່ເຈົ້າ.
ໂດຍ ໂດຍ ອັນນີ້ກໍຄືທ້ອງແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ຮູ້ເນາະ ໂດຍ ກໍຄືກິນຢາ
ຈັ່ງວ່າເພິ່ນຈັ່ງວ່າຢອດ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ນີ້ເນາະ ເພິ່ນໄປຢູ່ນຳຄົນ ເພິ່ນໄປແລ້ວບັດນີ້ ຕະກີ້ກໍບໍ່ທັນປານໃດດອກ ຖ້າເຂົາໄປຢູ່ນຳເຂົາເຈົ້າ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າເປັນ ເພິ່ນເປັນໄສ້ຕິ່ງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເພິ່ນເປັນໄສ້ຕິ່ງ ແລ້ວເປັນເນື້ອງອກໃນທ້ອງເພິ່ນ ເປັນເບົ້ານະ ບໍ່ແມ່ນເນື້ອງອກ. ເປັນເບົ້າໃນມົດລູກໃນນັ້ນ ເພິ່ນໄປປາດເອົາອອກພາບດຽວກໍເລີຍກັບໄສ້ຕິ່ງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ລາວຢູ່ນຳເພິ່ນນະ.
ອັນວ່າອັນ แต่ก่อนน่ะเจ้าอยู่ไสอันเนาะ
อยู่จะขึ้น
ข้อยอยู่สะคึง
เอาอยู่บ้านสะกึน เอาอยู่ใกล้ๆนี่
เออของบ่ได้ให้บ่ได้วนได้วายหรือคือพวกนั้นบ่ให้วุ่นวายนำเพิ่น
อ๋อ
ถือว่าว่าตะกี้ว่าสิขาดชีพกันแล้วนะ ก็แม่นเพิ่นบ่นั่นนะเพิ่นน่ะบ่อยู่ไป
โดย อ๋ออยู่บ้านสะกึนใต้
ขึ้นเหนือ
สะกึนเหนือ
ขึ้นใหญ่
บัดนี้อัน ตั้งมาเบิ่งพ่อบ่หรือว่าแบบใดเนาะ
มาเบิ่งพ่อ
อืม
มีข่าวพอจิตพอไข่ก็มา มาแล้วก็นี่เขาเจ้า พวกลูกเมียเราอะไรหาของบ่แม่นเขาเจ้าเอา เขาเจ้ามาเอาเลยมีแต่ผัวเรามาเอา เมื่อ
โดย
หลังจากอ้ายตายแล้ว เพิ่นละบ่ ลูกเต้าเราคนไหนหายนำแน่
อ๋อ
แต่เราก็หาย แล้วมา เบิ่งพอคือเว้าแล้วกลับเมื่อเขาบ่ให้อยู่บัดนี้
บัดนี้บ่
แล้วเขาบ่ให้มา
เอาบัดนี้อันเจ้าสิมาอยู่นำพ่อได้บ่ล่ะเจ้าน่ะ
มาอยู่นำพ่อเลยแหละ
ตอนนี้บ่
โดย
อ๋อเอ้า เป็นหยังอันเพิ่นบ่ให้มื้ออยู่พุ่นอีกบ่หรือว่าแบบใดเนาะ
บ่ บ่ได้ให้เมื่ออยู่แล้ว
เอ้า
เพิ่นลงลายเซ็นสัญญากันเฮา
ลงลายเซ็นแล้วแล้ว
อ๋อ
ไปเมื่อทัดตัวนี้ต่อไป
โดยโดย
เขาว่าพอมึงจะตายแล้วเขาว่า ยังจะพอเลี้ยงมึงตายแล้วเขาว่ายังจะพอคิงมึงเขาว่ามาอยู่นำพอคิงมึงโลดเขาว่าเขาก็มาว่ามาส่งปานนั้นบุญใด
โดยโดยโดย
จะมาส่งก็ได้ เออมาเฮาก็รับเอาอยู่ดอกเฮาบ่ปะบ่ถิ่มดอกว่า
โดยอันก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเฮาลบโทษเด้อเฮาอยากฮู้นิดนึงเนาะอันก่อนหน้านั้น เจ้านั่นพอเลี้ยงอันรับเลี้ยงเนาะ
โดย
บัดนี้พอเลี้ยงเพิ่นได้เสียชีวิตบ่
โดย
บัดนี้ก็เฮ็ดจังไดต่อบัดนี้ฮะ
ก็เลยมาหาพ่อ มาหาพ่อพ่อว่า พ่อสิให้เฮาขอน้อยเฮาก็เลยมาอยู่นำพ่อเลย
เอ้า คืออยู่นำพอเลี้ยงพอเลี้ยงเสียแล้วบ่ได้มีไผบ่อยู่หั่นฮะ
มีแต่แม่
แม่แท้ๆบ่
มีแต่แม่เลี้ยงแหละ
แม่เลี้ยงคือกันหั้นแหล้ว
แม่เลี้ยง
อ๋ออันนั้นก็แม่เลี้ยงคือกัน
แม่คิงอยู่นำข่อยที่แม่คิง
โอ้โดยโดย
แม่คิงอยู่นำขนาดที่แม่คิงเสียแต่รุ่นแล้วแต่เรายังน้อย
โดย พอเลี้ยงอันเพิ่นได้ เสียแล้วก็เจ้าก็เลยมาอยู่นำพ่อแท้ๆเลย
โดย
โดยโดยโดย อายุ18บ่
8 9
18 19
89
อยู่นี่แหละ
โดยโดยโดย บ่ได้มีน้องมีหยังบ่
บ่มีแต่อ้าย
อ๋อมีแต่อ้ายที่อยู่นำนี่บ่นำเจ้านี่เนาะพ่อ
โดย
อ๋อ ก็คือ เซ็นอหย่างคักแน่เลย
โดย
เขามาเซ็นมาส่งข้างใน
เอาแบบนี้คือต้องตัดขาดกันเลยบ่แบบนี้ฮะ
เขาบ่ให้เมือ
เขาบ่ให้
อ๋อ
ว่าซั่นเสียบ่สิว่าได้ก็ว่าเขาบ่ให้เมือ
เมือ
บ่ตัดติเขาจะมาลงลายเซ็น
อ๋อโดยโดย อื
ให้เอาหับห้องเอา
ม โดยก็คือให้พ่อนะครับห้องเอาจากเพิ่นมาอยู่เลยบัดนี้เนาะ
โดย
โดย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 
เอาส่งให้ยืนคืนแล้วเขาว่า
อื
ใดในใดเป็นในใดในใดก็บ่เกี่ยวนำเฮาเป็นหยังก็บ่เกี่ยวนำเฮาเขาว่า
ม คือเพิ่นตัดออกแล้วแล้วก็บัดนี้เพิ่นเซ็นมอบสัญญาให้ทางพ่อนั่นรับผิดชอบเลย
โดย
อ๋อโดยโดยโดย
เขาว่า นั่น
เอาบัดนี้นั่น เจ้าก็ต้องอยู่นำพ่อแท้ๆเลยบัดนี้เนาะ
โดย
เอ้ยโดยโดยโดย เพิ่งมาเนาะได้จักมื้อแล้วเนาะ
เป็นเท่าใดมื้อแล้ว
ก่อนปีใหม่เฮาบ่ก่อนปีใหม่ลาวเฮาบ่
โดย
โดย
อืม โดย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 
วันปีใหม่สิหมู่
กันสิบอกกะเนาะ
5-6 มื้อนี่แหละ
บ่มีที่พึ่งพาอาศัยแหละ พ่อก็ยังรับเอาอยู่บัดนี้เนาะ
ปาบ่ได้
โดยโดยโดย <laughs> โดย
ถ้าก็ปาบ่ได้คือกัน แต่สิปาก็ได้ปาบ่ปาเลือดตัวเอง
แม่นเนาะเพิ่นก็เป็นผู้หญิงเนาะพ่อ
โดย
หนึ่งมาก็เป็นลูกเฮาแท้ๆ
เนาะ
ถึงเพิ่นสิทางด้านป้าถิ่มก็
โดย
บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าก็
เจ้า
เฮาเป็นพ่อแท้ๆเฮาก็ต้องรับเอาเพิ่น
โดย นั่นแหละ
มาดูแลนำ
เมื่อ
เออ
บ่ได้ว่าแต่เขาแต่น้ำก็เมื่อว่าเพิ่นเงินคำเพิ่นก็ให้ของเพิ่นก็เพิ่นฐานะของเพิ่นก็เป็นสูงกว่าเฮา ถ้าเพิ่นได้สิมารับเอาลูกเฮาไปเลี้ยงเนาะ
อืม
บ่เพิ่นว่าบ่ให้เป็นหยังเขาได้ลูกได้ผัวมื้อหน้าเฮาก็
โดย
บ่สิ้นตัวดอกเพิ่นว่าเฮาก็สิเฮาให้โตแล้วมานั่ง
โดย อ๋อก่อนหน้าที่เพิ่นเว้าน่ะบ่ อ๋อบัดนี้เพิ่นได้อันเสียชีวิตแต่เพิ่นเลย
เฮาก็
ทางแม่เลี้ยงเพิ่นรับบ่รับเลี้ยงแล้วบัดนี้เลยปล่อยมาให้เจ้า
บ่ได้ บ่รับเลี้ยง โดย
เพิ่นเซ็นหยังแล้วแล้วบัดนี้ บัดนี้ก็อยู่เท่ากับอยู่นำกันสามคนบัดนี้เฮือนหลังนี่เนาะ
โดย
โดยโดยโดยอันเจ้าได้ทำได้เฮียนอยู่บ่เนาะ
เรียนก็บ่ได้หลาย
เรียนบ่หลาย
เรียนแต่ป.1 ป.2 อยู่ถึง
อื
มัน
เรียน
ม
เทิน
ตั้งแต่แม่ยังบ่ตาย
มัน
โดย
บัดโตมันสิตกครบรอบนี่มันตกต้นแม่เราเสีย
แม่เสียก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียนออกเลย
อืม
ของแม่เสียพวกนั้นมาเอาโลด
โดยโดยโดย อันว่าออกมาน่ะใจจักปีแล้วเด้อเฮียนฮะ จำได้บ่
จำบ่ได้
อาจจะอายุ
แต่
อืม
8 ปี 9 ปี
โดยตอนนี้ก็18 19โอ้ถือว่านานได้นี่เนาะ
เฮ้ยเขา
โดย
อ๋อโต
กินอะไรกันเบิ่งอะไรมาจักปีเจ้า
<laughs> โดยโดย
เรารู้แล้ว
ก็อันน้องอ่านออกเขียนได้อยู่บ่
ว่า
ພໍໄດ້ຢູ່ບໍ່ເນາະ?
ບໍ່ ບໍ່ພໍໄດ້.
ເອີ ທີນີ້ ຜູ້ນີ້ຮະ ຕາມທີ່ຂ້ອຍຜູ້ເປັນພໍ່ เราเป็นพ่อติดตามเบิ่ง คือว่าพวกลาวนี่ มีแต่ลาวนี่ผู้เดียว อืดกว่าหมู่เรื่องการเรียน
ບໍ່ກະ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ຮຽນສະໝ່ຳສະເໝີເດ້ເນາະ ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂດຍ ຖ້າໄດ້ຮຽນສະໝ່ຳສະເໝີຕະຫຼອດມາກະຊິ ເພິ່ນກະຊິອ່ານອອກຂຽນໄດ້ທຳມະດາຢູ່.
ໂດຍ.
ຕອນທີແລກເຮົາວ່າເຈົ້າມັນບໍ່ໄດ້ມີລູກເນາະ. ຕອນມາໃໝ່ໆ
ແລ້ວເນາະ ຂອງເຮົາກໍວ່າເຮົາຄົງເວົ້າຕັດເຊັນສັນຍາກັນກໍ
ອໍ ກ່ອນໜ້ານະເນາະ. ໂດຍ ເຈົ້າກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ບອກໄດ້ຫຍັງ.
ເອີ ເຮົາກໍນຶກວ່າມັນຊິບໍ່ເປັນປີນຈັ່ງຊີ້.
ອໍ ນຶກວ່າ ແມ່ນໆ ພໍ່.
ໂດຍ ບໍ່ປີນມາຊີ້ ເຮົາກໍແລ້ວ ແລ້ວເລີຍແລ້ວວ່າ.
ໂດຍ
ເຮົາກໍຄິດ ຖ້ານອນກໍຄິດຢູ່ ຄິດແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໜ້າທີ່ຜູ້ປ່ອຍຜູ້ຊາຍທີ່ວ່າ.
ໂດຍ ເຈົ້ານັ້ນ ເອົາອັນ ໂດຍ ອັນນີ້ຫຼານເພິ່ນເອົາໄປລ້ຽງຕັ້ງແຕ່ຈັກປີພໍ່?
ຕັ້ງແຕ່ 8 ປີ 7-8 ປີ.
7-8 ປີ ພໍ່ລ້ຽງເພິ່ນຮັບໄປລ້ຽງແລ້ວເນາະ.
ນັ້ນແຫຼະ ຍັງວ່າ ມາບັດໄປເຫັນລູກໃຫຍ່ເປັນສາວແລ້ວ ປ້າໂຕ ກູຄິດແລ້ວວ່າ.
ໂດຍ.
ໄດ້ກັນຍາແລ້ວ ບຸນມີ ວ່າສາທຸ.
ໂດຍ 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 ບັດນີ້ກະກັບມາເນາະ.
ຄືແຕ່ວ່າບຸນມີ ລູກມີ ບຸນກູມີ ມັນຫາກິນນະ.
ໂດຍ.
ກູກັບບຸນກູສົ່ງລູກ ຍື່ນລູກໃຫ້ໄດ້ຢູ່ບໍ່ດີສຸກ ໂດຍ ຢູ່ສຸຂາ ແລ້ວກູກໍດີໃຈວ່າຕາຍກູກໍບໍ່ເປັນຫ່ວງດອກວ່າ ສ່ຳນັ້ນ.
ໂດຍ.
ຄິດວ່າສ່ຳນັ້ນຜູ້ໃດຂະນ້ອຍວ່າ.
ໂດຍ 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 ຊະເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ອັນວ່າອັນນ້ອງຕອນນີ້ເຮັດຢູ່ກັບພໍ່ກັບຫຍັງ ເຮັດວຽກຫຍັງແດ່ເນາະຕອນນີ້ຮະ?
ບໍ່ໄດ້ເຮັດ.
ໜຶ້ງເຂົ້າ ມີແຕ່ໜຶ້ງເຂົ້າລ້າງຖ້ວຍ.
ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເຈົ້າຊິເປັນ ມັນຊິເພິ່ນບຸນບັນດານເກີດມາວ່າ ແນວສິ່ງຊັບທີ່ພໍ່ບໍ່ເຄີຍ ພໍ່ເຄີຍເຫັນແຕ່ລໍ້ຕີນສິ້ນມີແມ່ ພໍ່ມາກໍຍັງບໍ່ເຄີຍພໍ້ແບບນີ້ວ່າ ບ່ອນພໍ່ພາຢູ່ແນວນີ້ວ່າ ຕົວນັ້ນຫັ້ນມັນເອົາໃຫ້ເຂົາເຈົ້າໄປເຮັດຫາເຟືອງມາແລ້ວວ່າ.
ໂດຍ ໂດຍ ເຈົ້ານີ້ໄປຢູ່ກັບພໍ່ໃໝ່ນີ້ປະມານ 8-9 ປີເນາະ.
ໂດຍ.
ອໍ ເພິ່ນຮັບ ເອົາງ່າຍໆຊະຄື ເພິ່ນຮັບໄປລ້ຽງ.
ເອີ ເດີ ນັ້ນແຫຼະເດີ.
ຮັບໄປລ້ຽງ ບັດນີ້
ເອີ
ທີ່ມາທີ່ໄປມັນກໍ ມັນບໍ່ຄືເກົ່າ.
ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ທ່ຽວເລີຍ. ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ມາພີ້ ພີ້ກໍພະຍາຍາມພຸ້ນ ມີແຕ່ຜູ້ໃຫຍ່.
ອັນຜູ້ທີ່ອັນພໍ່ນ້າເຈົ້ານີ້ເປັນສ່ຽວກັນບໍ່ ຫຼືວ່າແບບໃດນະ?
ບໍ່ແລ້ວອ້າຍ.
ເອົາ ເປັນອ້າຍແທ້ໆບໍ່?
ບໍ່ແລ້ວ ອ້າຍກໍແບບວ່າອ້າຍບໍ່ເຫັນພາຄາແລ້ວນະ ອ້າຍນັບຖື.
ອໍ
ຄືວ່າເລື່ອງເຄີຍກັນແລ້ວນັບຖືເພິ່ນ.
ໂດຍ ກໍເລີຍເຈົ້ານັ້ນເລີຍເອົາອັນລູກເຈົ້ານີ້ໄປໃຫ້ເພິ່ນລ້ຽງ.
ໂດຍ ເພິ່ນຢາກໄດ້.
ໂດຍ ເພິ່ນຢາກໄດ້ໄປຮັບລ້ຽງເນາະ. ບັດນີ້ອັນ เพิ่นได้เสียชีวิต
โดย
โดย
โดยเพิ่นได้อันอำลาพาจากก็เลยทางแม่เพิ่นน่ะบ่รับเอาบัดนี้
บ่ฮับ
อ๋อโดยโดยโดย
แม่บ่ฮับเลยเพิ่นก็มาส่งมายืนถึงหนมือถึงตีนแล้วเพิ่นก็มาลงละ
แต่ว่าก็ อันลูกเต้าเพิ่นก็มีนำกันจักคนเนาะโทษเด้อน้อง
ละ
มีหลายคน
อ๋อแม่นได้ซะเนาะ
มีหลายคนเพิ่นก็เลยให้มา
แต่เพิ่นบ่ได้อยู่นำพ่อนำแม่เพิ่นนี่เพิ่นไปนำลูกนำผัวไปเฮ็ดเวียก
เพิ่น ไปเฮ็ดเวียกอยู่กรุงเทพพู้น
โดยโดย
ลูกแล้วเพิ่นเอง
อันนั้นเพิ่นลูกเพิ่นแท้ๆเนาะ
โดย
อันนี้บัดอันเจ้าน่ะแค่เป็นลูกคิง
โดย
ลูกเลี้ยง
โดย มีลูกเลี้ยง
เป็นลูกเลี้ยงรับมาเลี้ยงเนาะคันสิบอกง่ายๆก็
โดย
เพิ่นเอามาเลี้ยงเพิ่นบ่ให้ไป
โดยโดยโดย
มันยังบ่ทันถึงเวลาแล้วเพิ่นก็ดี ขน้อยก็ยังบ่จักนำเพิ่น
โดย
เพิ่นเป็นจังซี่มาแล้ว ทั้งเอื้อย เดี๋ยวเอามาเว้ามาน่ะมาส่งให้
โดยโดยโดย
มาก็ทำผม
บัดคือ บัดนี้ก็อยู่กับเจ้าแบบ
โดย โดย
ถาวรเด้อบาดนี่
โดย
โดยโดยโดย
มา
จังใดก็เนาะอันน้องก็
น้อย
จังอายุก็18 19เนาะ
โดย
จังเดียวก็จะได้มีครอบมีครัวเนาะ <laughs> อยู่ตอนนี้ก็ อยู่กับพ่อกับหยังแล้วก็ตอนนี้ก็ดูแลพ่อบัดนี้เนาะอันนี้คือพ่อแท้ๆเด้อน้องเด้อบัดนี้เนาะโดยก
โดย
ก็
ินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้นะ
กินแล้ว
กินแล้ว
อ๋อได้ยังกันพระพ่อชูกินมื้อนี้นะเนาะ
เพิ่นอันนั้น ของกินเพิ่นมาแต่เฮือนบ่
เอามาแต่เรือน
เฮือนผูกแขนเฮือนเพิ่นขึ้นเฮือนพวก
อาว
โดยโดย
น้องพวกนั้นเขาเฮ็ดเขาแต่งมาให้
อืม อืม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 
นอนนี่แหล้วเขาห้องใส่ก็บอกผู้นี้ไปหลับเอาไปเอาแล้วเขา
โดยโดยโดย เป็นข้าวน้ำซ้ำปลาก็ยัง อันนี้อยู่บ่พออยู่พอกินอยู่บ่
แล้วกิน
อือ พอกินอยู่
อ๋อ
ไปเอาน้ำหมูแล้วไปเอาบดไปเฮ็ดเวียกแล้วมาสี
โดย
มานั่นกิน
โดยโดย
เขาก็มาสีลูกสาวเขาก็ไปเอามาวานนี่
โดยโดยโอเคเนาะบัดนี้เนาะเดี๋ยวเฮาก็สิได้เดินทางกลับบ้านก็ได้พอบัดนี้เด้อ
โดยจะ
โดยตัวนี้ก็ยังเจ็บอ่อนๆแอดอยู่เนาะ
กันเลย โดย
ยาเบิดหรือบ่ยานะ
ยังยา3 เม็ด
ยา3 เม็ด
ยาแก้
ยาแก้ปวดแก้หยังเห็นบ่
ชุ่ม โดย
อ๋อโดยโดยโดย
ยาชุ่มกินหมดมื้อเช้า
เนาะสะอัน
โดย
เฮาสิเอาเงินให้เจ้า20,000 กีบเด้อพอเด้อ
โดยโดยโดยจ้า
โดยพอได้ซื้ออัน นี่แหละเนาะของอยู่ของกินเนี่ยก็เจ้าก็เจ็บมันอ่อนเนี่ยอยู่
โดย
ซื้อยาซื้อหยังมากินเนาะ
โดย
โดยโดย พออ่ะโดย
ไปก็ให้ไปดีไปงามไปเมืองหอดบ้านหอดเมืองบ่ให้ พอความรบทุกข์ยากได้
โดย
ไปให้ทางใดก็ให้ โชคให้มานไปทางใดก็ให้ได้ให้ดีให้มีให้นั่นไปเมื่อหนาเรื่อยๆบ่ให้ตกทุกข์เลยยากบ่ให้ตกความลำบากลำบุญแล้วบ่คือข้านั่งอยู่นี่แล้ว
โดย โดยโดยโดย
มันต้องนั่นแล้วสิได้มีผู้เบิ่งผู้แยงไปเมื่อหนาแล้วมีผู้ช่วยผู้เหลือ
โดยโดย โดยเนาะ ให้หายไวๆเด้อ
สาธุ
โดยโดยอ้ายกลับก็เด้อน้องบัดนี้เด้อ
โดย
โดยโดย มึงแย่งกันไปบัดนี้เนาะ
โดย
โดยลูกก็กลับมาสู่อ้อมกอด
โดย
อีกครั้งหนึ่งแล้วบัดนี้เนาะ โดยโดยจังใดกะ อันน้องกะ ดูแลพ่อเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
โดยโดยเพราะว่าอันพ่อก็อายุหลายแล้วเนาะ
<laughs>
โดยโดย
หลายแล้ว50-60เลยเนาะ
โดยเอาอยู่ดีไม่แห้งเลยขอตัวลาก่อนเด้อบัดนี้เด้อสู้ๆเด้อ
สาธุ มันยืนมันยืน
สบายดี
โชคดีทุกคนเด้อให้มันให้มีทุกคนไป
โดย โอเคเพื่อนพี่น้องเนาะ ก็เป็นครอบครัวของโปตุโลพี่น้องเอ้ย ที่ทาง ผู้ใหญ่ได้เข้ามาช่วยเหลือก่อนหน้าเนาะเฮ็ดบ้านเฮ็ดซานเนี่ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่เสียงกะแวะเข้ามาอัปเดต ถามไทยให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้เข้ามานานแล้วพี่น้องเนาะประมาณ เดือนกว่าแล้วพี่น้องเอ้ยถือว่านานเลย มามื้อนี้พี่น้องเนาะ ตอนที่แรกนึกว่าเป็นญาติพี่น้องเพิ่นมานั่งเล่นนำโปตุโลพี่น้องเนาะ แต่แท้จริงก็คือลูกสาวเราพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ ลูกสาวเรา ก่อนหน้าน่ะเรา เอาลูกเราให้มอบให้ทาง อ้ายฮักอ้ายแพงแบบคือคนฮักแพงกันเนี่ยพี่น้องมอบลูกให้เพิ่นน่ะรับไปเลี้ยงเนาะตั้งแต่อายุเราน่ะ8 ปี โดยพี่น้องแล้วก็จากนั้นมาก็ พ่อเลี้ยงเพิ่นก็ได้อำลาพาจากเนาะพี่น้อง แล้ววันนี้ทางแม่เลี้ยงก็เพิ่นมาบ่รับ เพิ่นบ่รับผิดชอบพี่น้องถือว่า เพราะว่าทางครอบครัวเพิ่นก็มีหลายคนหรือว่าประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เลยอีหลานี่เพิ่นก็กลับมา สู่อ้อมกอดทางพ่อแท้จริงบัดนี้พี่น้องเนาะ โดยอันนี้ก็เรื่องราวก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะบ่เชียงก็หาข้อมูล รายละเอียดหรือว่ายังบ่ฮู้ปานใดพี่น้องเนาะให้พ่อพี่น้องประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะตอนนี้เพิ่นก็ จูมกัน3คนพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละบ้านก็ดังดีแต่ ดังได้เฮ็ดใหม่เลยพี่น้องเนาะถ้ามาอยู่หลังเก่าที่ก่อนหน้าพุ่นก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจังใดเนาะ ตอนนั้นน่ะแย่พี่น้องเอ้ยคันสิเว้าแต่ก็หนักที่สุดเลยแหละพี่น้องแล้วพี่น้องบัดนี้ค่ะอยู่กัน3คนก็มีแต่คนผู้ใหญ่ผู้เตอยู่ก็ช่วยกันทำมาหากินบัดนี้เนาะพี่น้อง โดย โพตุโรเพิ่นก็บ่สำบายปานใดพี่น้องเนาะป่วยมาตั้งแต่ 7-8 มื้อแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นก็กินยากินหยังก็เริ่มดี อาการก็ดีขึ้นแล้วเนาะ พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็หาอยู่หากิน หาปูปลาหน้าน้ำมาได้ข้าวแลงน้ำคือเก่าเนี่ยพี่น้องเนาะ อาชีพเพิ่นหารับจ้างเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนี่ยพี่น้อง เฮ็ดทั่วไปเนี่ย ขอที่ได้เงินได้มาซื้อข้าวซื้อน้ำกินพี่น้องเนาะ โดย เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวเชียงกะสิลาพ่อแม่พี่น้องไปอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ ที่เข้ามากดติดตามได้ให้กำลังใจบ่าวเชียงโดยมาตลอดพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ใหม่หรือเก่าตั้งแต่ต้นจนจบพู้นแหละพี่น้องเอ้ย มาพบมาเจอในคลิปหน้าของบ่าวเชียงอีกต่อไป สำหรับมื้อนี้ก็สบายดีและสวัสดีกันเบิดสุผู้เบิดสุคนเด้อพี่น้อง สบายดี